กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมวันนี้เฮามา ทำบุญครับผม วันนี้มีงานบุญมาฝากพี่น้องเฮานะครับ วันนี้เฮามาณวัดเกาะช้างเอ้ยวัดสันนาเนาะวัดสันนาอำเภอแม่สายนะครับ อยู่ตำบลเกาะจ้างนะครับผม สิ่งที่ท่านเห็นในตอนนี้ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับท่านเจ้าอาวาสวัดเลยละกว่าปะ นี่ครับ อาจารย์ครับพระอาจารย์ครับ
เจริญพรเจริญพร
เอ่อพระอาจารย์ครับสำหรับวิหารเนี่ยครับสร้างมาเมินแล้วครับ
วิหารของเรานี่สร้างมาในระยะเวลาในสามปีมาละ
สามปี
สามปีละ
มาแล้วต้องไป
มาเรียกเตอยังเรียกเตอ
มันมันติดอะไรอย่างก็ครับ
มันติดการทุนทรัพย์ยังมานะครับ
อ๋อปัจจัยยังประมาณนะครับเนาะ
แต่ทุนทรัพย์ปัจจัย เลยทำให้การก่อสร้างเรามันเลยล่าช้าลงจริงๆนี่งบประมาณในการจัดสร้างการได้ทำโครงการมานี่เป็นระยะเวลาแค่สามปีเท่านั้นสามปีก็แหมห้าเดือนเท่านั้นวิหารก็จะได้ฉลองแล้วก็จะสมโภชก็หลวงแต่บัดนี้ระยะเวลาเริ่มมาในสามปีปลายละเกือบจะสี่ปีแต่ก็ยังมาแลกเตือ
ครับ อืม สาม ขาดขาดปัจจัยหลักนะครับเนาะ
เพราะว่าขาดปัจจัยขาดปัจจัยอยู่
เอาละครับพี่น้องครับเดี๋ยวเราจะให้ท่านเจ้าอาวาสนะครับมาชมนะครับว่ามันขาดตัวบกของที่ไหนและสร้างไปถึงไหนพ่องนะครับผมแล้วเดี๋ยวสำหรับคอหวยรอดูนะครับมีจุดไฮไลท์ครับผมเชิญครับ
อ่าเนาะเชิญนำเชิญมาขึ้นบนวิหารกันเนาะ
ขึ้นบนวิหารเลยนะครับ
แต่ก่อนนี่เป็นวิหารหลังเก่า เป็นวิหารเก่าแล้วก็ชำรุดทรุดโทรมอันนั้นวิหารน่าสร้างมาคือประมาณ แปดสิบกว่าปีละวิหารหลังนั้นตั้งแต่ ตัวจะมานี่ยังเกิดเจอ
แปดสิบกว่าปี
แปดสิบกว่าปีละที่สร้างมาแต่ก่อนนี่นะแล้วก็เริ่มชำรุดทรุดโทรม สวยเริ่ม คือเป็นซุ้มประตู ข้างบนนี่จะเป็นไม้ซักเป็นเพดานไม้ซักทั้งหมด
เพดานไม่ซักนะครับ
เพดานไม้ซักก็คือเจ้าบ้านในหมู่บ้านจะช่วยกันเอาออกกันมาบ้านไผ่มีสวนซักเนาะจะช่วยกันห้าคนละเม็ดสองเม็ดคนต้นสองต้น
ครับ
เนาะแล้วก็เริ่มแผงวันนี้ เขาที่วัดอิสลายังมาทำงานอยู่นี่ก็คือเป็นช่วงในงานงานที่ว่าเป็นต้นทุนที่แบบเยอะต้นทุนที่แบบราคาถูกนี่เนาะราคาถูกที่สามารถไปมีเงินวัดที่อยู่และสามารถสร้างได้ครับก่อนคือประมาณสร้างรายสร้างอย่างก่อนนี่นะครับ เดี๋ยวเจอชมทางในเนอะเจอชมทางใน
ครับ ติดตามเจ้าอาวาสไปครับผม
ในวิหารล้านนาเป็นวิหารล้านนาล้านนาประยุกต์ วิหารของเราเนี่ย เป็นวิหารล้านนาประยุกต์ จะมีไฟเมืองแต่อื่นนี่ก็จะมีเสาวิหารแต่วัดเขานี่มี วัดเขานี่มีเสาวิหารชาวบ้านนะ ที่การที่องค์หลวงพ่อพระประธาน หลวงพ่อพระประธานนี่สร้างมาเกิดเขานี่เต็มอีกแล้วนะหลวงพ่อพระประธานนี่นะครับ ศาลาที่เกิดมาสร้างนี่นะ
เฉพาะ
กราบสามองค์
องค์หลวงพ่อว่าพระประธานนี่นะครับ
กราบแปดสิบกว่าปีละ
แปดสิบกว่าปี
พอจะเปิดแล้วก็จำใจเทคโนโลยีอย่างมากมายแต่ใจการก่ออิฐถือปูนทั้งนั้นเลย พออยู่เป็นผลขึ้นมาทั้งนั้นเนี่ยมันจะยังในขาดเจ้าสถานเนาะเช่นว่า
ครับ
หนักหนักกระบาลเนาะหน้าบานพระเจ้าเขาเนี่ยค่ะหนักกระบาลหน้าบานพระเจ้าขาดว่าแล้วก็กระเบื้องยังขาดเจ้าภาพอยู่
ครับผมเอาละครับพี่น้องจิตศรัทธาท่านใดนะครับตอนนี้ขาดเจ้าภาพนะครับถึงกับเบื้องด้วยนะครับผม
เป็นกระเบื้องเนาะเป็นหนักกระบาลหน้าบานของหน้าพระเจ้าเนี่ยซึ่งว่าการตั้งกระเบื้องนี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเจ้าเมืองเขาเชื่อว่าเป็นการปูห้องฮักพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะว่าที่อยู่ของพระพุทธเจ้าของในคติความเชื่อของเจ้าบ้านล้านนาก็คือวิหาร
ครับ
วิหารนี่คือความเชื่อของเจ้าล้านนาเป็นที่อยู่ของพระพุทธเจ้าใครที่ห้ามกระเบื้องก็เหมือนแบบเขาได้ได้เอามือของเขาในห้องฮับฝ่าบาทของพระพุทธเจ้าไว้
ครับผม
เป็นความเชื่อของคน
นะครับพี่น้องครับใครที่มีจิตศรัทธานะครับจะตันกับเบื้องกองสองกองก็ได้แผ่นสองแผ่นก็ได้ครับผมใครที่มีจิตศรัทธานะครับ
แต่จะจิตศรัทธา
อ่าเดี๋ยวครับ อ่าปกติครับเดี๋ยว บริเวณเนี้ย ต้องการปัจจัยแห่งประมาณเท่าใดครับผมจะสร้างเซตนี้ครับ
ประมาณที่แบบวันนั้นที่เขาคณะกรรมการเนาะเขาได้อันอู้ถึง
ครับ
ถึงศาลาเนาะสร้างเป็นใหญ่มาดีนี่ก็คือเป็นว่างบทั้งหมดทั้งมวลนี่ประมาณสองล้านเศษๆก็คงจะแล้วละ
สองล้านเศษๆนะครับเนาะ
สองล้านเศษๆคงจะแล้วละ คงจะพร้อมจะปอหลงเลยนะสองล้านนี่พร้อมจะปอหลงเลยพร้อมฉลอง
ครับ
พร้อมฉลองได้เลย
อันเดี๋ยวสำหรับจิตศรัทธาท่านใดนะครับที่ต้องการจะทำบุญนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นหมายเลขบัญชีของตังวัดพร้อมกับชื่อบัญชีนะครับของตังวัดเลยนะครับผมเดี๋ยวรอท้ายคลิปครับผมแต่ตอนนี้เรามีจุดไฮไลท์พิเศษครับผมเดี๋ยวเราไปดูเลยครับคอเลขคอหวยห้ามพลาดเลยครับครับตอนนี้เราจะปาไปดูในสิ่งอะไรที่คอหวยพลาดไม่ได้เชิญครับผม อันนี้นี่เป็นอย่างครับ
เจ้าว่าอันนี้เป็นนะเนี่ยก็อาจารย์พระโพธิสัตว์กวนอิม
พระโพธิสัตว์กวนอิม
เนี่ยพระโพธิสัตว์กวนอิมซึ่งเป็นของอัน เจ้ามือเขาเนี่ยจะเป็นเชื้อสายจีนเปิดได้มาสร้างถวายเป็นเชื้อที่คนชาวบ้านเขาเนี่ยในหมู่บ้านเขาเป็นคนมาสร้างไว้
อืม ครับ ชาวบ้านที่เปิ่นนับถือนะครับเนาะเปิ่นก็มาสร้างไว้นะครับ
ครับครับ แม่แล้วก็เปิดเปิดมีเชื้อสายถ้าเป็นคนเมืองเขาเชื้อสายเจ็ดอีเนาะเชื้อสายเจ็ดนี้อีเนาะเป็นจะมา
ครับผม
สร้างถวายไว้ตรงนี้
ครับ
ที่ขอหวยผ่านได้เลย
อ่าสิ่งนี้เลยนะครับนี่นี่คืออย่างครับพระอาจารย์ครับ
อันนี้เป็นต้นตะเคียนทอง
ต้นตะเคียนทอง
ต้นตะเคียนทอง อายุราวๆประมาณสัก แปดร้อยกว่าปี
แปดร้อยกว่าปีแล้วครับโอ้โหต้นใหญ่แต่ไงวะ
แปดร้อยกว่าปี แต่ก่อนเขาออกมานี่จะใหญ่ขนาด
ฮะ
แต่ก่อนเขาออกมานี่องค์อันเก้านอกจากนี้
อันนี้ไงขึ้นมาเองอะครับ
แม่อันนี้ใหญ่ขึ้นมาเองชาวบ้านเขาบอกว่าหันยังว่าอุ้ยใหญ่ขึ้นมาคนเดียวนี่ไง
คือตอนตีตีได้ขึ้นมานี่คือได้ได้จากไหนครับอาจารย์ครับ
ได้จากตรงอันห้องเป็นห้องห้องเทียนเป็นร่องน้ำนี่นะร่องน้ำนี่เป็นห้องห้องเทียน
ครับ ห้องเขียน
แต่ก่อนนี่บริเวณคือห้องน้ำนั่นจะเป็นปีแปดจะเป็นแถบด้านจะเป็นต้นตะเคียนขึ้นหมดเลย
อื ม
โดยภาวะที่ผ่านไปการตัดถนนก็เข้ามาตัดตัดตัดไปผ่องหรือประมาณสองสามต้นก็ตายไปแห่แล้วต้นไม้นี่คนล่ม
ครับ
ล่มไปแล้วการคัดคดหลอกคูคลองก็เข้ามา
อ๋อ
และการล้างมือของคนหลวงบ้าน
อ๋อ อ๋อ
ขุดไปถ้าทางเขาจะหันอันนี้นะก็จะมีหอยนี่นะหอยรถแมคโคร
ครับ
ผลที่หมอคนขุดเรียบร้อยแล้ว ที่เปิ้นฮับเหมาแมคโครนะเปิ้นจะไปไว้ที่อื่น
อืม
เปิ้นว่าเปิ้นจะไปขายสู่ทอดตลาดที่อื่น จะขุดจะได้กระจึ้มยอมขึ้นมือ
ฮะ
ขุดจะได้กระจึ้มยอมขึ้น
โอ้
ขึ้นแล้วก็กิ่งลงไปเหขึ้นมาก็กิ่งลงไปเห
อ๋อเปิ่นไปยอมขึ้นนี่ครับเนาะ
ปื้มยอมขึ้น จนชาวบ้านแก่วัดกับคนเฒ่าคนแก่ไปบอกสงสัยเปิ้นจะเข้าอยู่ในบ้านเฮาก้าเออไปบอกปุ๊บก็ขึ้นมาได้มาได้มาประดิษฐานอยู่วัดบ้านเฮาอย่างที่สถานเขาได้หันเนี่ย
อืม อืม
ก็เลยขึ้นมา
คือสี่พระอาจารย์วาตะกี้คือตอนที่ได้ขึ้นมานี่ต้นยังน้อยอยู่
น้อยน้อยน้อยเล็กกว่านี้
คือคือน้อยกว่านี่ไหมครับ
ประมาณเต่า อย่าเหลือต้นมะพร้าวสักเท่าหนึ่งนะเอา
ไงเหลือต้นป้ากับต้นมาอีกเหรอครับ
แม่นแม่นประมาณเท่านี้เอานะ
อ๋อประมาณมาอีแต่ไม่ได้เอาที่สามคนโอปุ่นนะครับ
แม่น ใช่เนาะชาวบ้านตรงชาวบ้านเขาเลยไปเลยเตะกันคือแบบจะได้ทุกปีอย่างมาใหญ่ขึ้นมาอย่างนี้ใหญ่ขึ้นมาเยอะเลย
ต้นตะเคียนนะครับ
แม่นต้นตะเคียนทอง
เอาละครับบรรดานักเสี่ยงโชคครับผมต้นตะเคียนนะครับหลังจากตีล่มไปแล้วนะครับเป็นห่อต้นไม้ตายพายเนาะ
แม่นแม่น
ต้นไม้ตายพายตอนขึ้นมานะครับ ใหญ่กว่าต้นเป้าหน่อยหนึ่งอันนี้ผ่านมากี่ปีแล้วครับอาจารย์ครับ
โอ้นี่ผ่านมาใกล้ได้เวลาประมาณสี่ปี
จากตีคุดขึ้นมาแล้วนะครับสี่ปี
สี่ปีขึ้นมาครับ ประมาณสี่ปี
มาเดียวนี่เต่าก็สามคนโอบ
แม่น
โอ้โห ความยาวประมาณแต่ใดครับอาจารย์ครับ
โอ้ความยาวนี่หนา
ยาวขนาดไหนครับเนี่ยนะ
ยาวขนาดเราเนี่ยนะก็ประมาณศาลาที่สามห้องเต็มไหมเจ้าอ๋อ
สามห้องห้องละสี่เมตรนะครับเนาะ
ความเต็มหมด แม่นสามห้องเต็ม
ทิสองเมตร
แม่น
โอ้เอาละครับ เจ้าแม่ตะเคียนนะครับเห็นผมเห็นแวบๆมีเสื้อผ้ามีตู้เสื้อผ้ามีชุดไทยด้วยนะครับ
ครับ แม่น
เอาละครับคอหวยห้ามพลาดครับผมณวัดสันนานะครับนักแสวงโชคเห็นหน้ายังใส่จะแป้งขาวโผลนะ
แม่ก็หวยครับ เพราะว่า แม่นโอ้แต่ก่อนนี่มีคนมาเยอะมากแล้วก็ช่วงนี้ที่ช่วงโควิดนี่ได้แต่ก่อนนี่จะมีรถตู้รถบัสจะเข้ามาในวัดนี่ประมาณวันไหนตามกับสี่ห้า
อ๋อ
เที่ยวสี่ห้าคณะที่เข้ามาข้อพรบางครั้งเขาได้ด้วยเลขน้องบ่ได้ด้วยทุกเลขทุกหวยแต่เปิ้นว่าด้านสุขภาพแข็งแรงที่เคยมาขอกับองค์แม่ตะเคียนนี่เปิ้นก็สัมฤทธิ์ผลทางด้านสุขภาพแข็งแรง
โอ อ๋อ สำหรับคนที่เจ็บใครได้ป่วยแล้วมาขอก็จะหายเอี้ยครับเนาะ
แม่นแม่นแม่น
อ๋อดังในเรื่องนี้นะครับ
มาขอเปิ้น ครับครับ เข้ามา
แต่ช่วงนี้โควิดครับต้องเข้าใจครับผมโควิดเป็นเหตุสังเกตได้ครับเพราะมีรถบัสมาสักกันครับผม
แม่นแม่น แม่นแม่น แม่นแม่น
นะครับ
ศาลานี่ก็สร้างโดยสถานที่เปิดได้ ได้ยินว่าเหมือนจะมีคนจาก พิษณุโลกนะคุณโยมที่แม่นแต่ก่อนนี่ศาลาของแม่นี่เป็นต้นเป็นเต้นวางหมดเลยเป็นเต้นวางแล้วคนจากพิษณุโลกนี่คนมาขอเรื่อง
ที่ ที่โลกนะครับ
ลูกบ่าวไปเป็นมะเร็ง
ครับ
ประมาณว่า เป็นมะเร็งเม็ดเลือดไม่อย่างเนี้ยร่างกายก็ยังดีขึ้นเปิ้นว่าเปิ้นบอกขอแค่ลูกเปิ้นหายขอให้เปิ้นต่อชะตาต่อชีวิตมูลูกลูกบ่าวของเปิ้นเนี่ยอยู่กับเปิ้นไปได้เมินๆคือสถานลองคือพอจากตอนนั้นสี่ปีที่แล้วจนถึงเดี๋ยวนี้ลูกบ่าวเปิ้นยังมาทำบุญและเป็นเจ้าภาพสร้างยังศาลายังได้อยู่เลยขนาดที่หมอมฮับแล้ว
อ๋อ อ๋อ จากที่ว่ากลางเต้นและมีอ่าศรัทธาชาวพิษโลก
แม่น
มาขอให้ได้อ่าต่ออายุ
เออต่ออยู่ลูกบ่าว
หลังจากที่เป็นโรคมะเร็งเม็ดเลือดนะครับ
แม่นแม่นแม่น
หมอว่าบะได้และอีเตเนาะ
มาได้แล้วปิกมาบ้านเตอะเอ็มหาสาที่บ้านเตอะเอ็นะเป็นคนเมืองบ้านฮักก็หมอเปิ้นเอาละไอ้เถอะเนาะ
อ๋อ <laughs> ครับแต่ว่าสามารถมาขอพรตีนี้แล้วก็สามารถที่จะต่ออายุได้ถึงสี่ปีตีมาอยู่นี้
สี่ปีแม่น
แล้วก็เป็นเจ้าภาพสร้าง
แม่นหรือสร้างศาลานี่ฮือ
สร้างศาลาให้กับเจ้าแม่ตะเคียนนี่นะครับ
แม่นแม่น
ครับพี่น้องครับไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผม
นะ
สำหรับสุดท้ายนี่นะครับพี่น้องครับ อขอ เจ้าวาดปัดปอนให้หน่อยครับผม
อ๋อ ในเรื่องเดี๋ยวนี้เรื่องฟ้อนของทุกปีเข้ามาถึงยุคปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อย่างที่เราฮู้กันโรคโควิดเนาะโรคหาลงเมืองขอให้ทุกๆคนจะไปตื่นตระหนกล่ำ คืออยู่อย่างมีสติ อย่างการโบราณเปิ่นว่ากลัวล่ำจังตายอายล่ำจังกล่าวคือเราอยู่ด้วยความบ่ประมาท กาดอย่าตก เหมือนกันแต่ถ้าเราอยู่ในที่ปลอดภัยในชุมชนของเรานี่เราก็โอเคเนาะของเรานี่ซึ่งว่าเจ้าของช่องนี่เป็นคนในชุมชนนี่ได้ถึงมาใส่เป็นอย่างก็เป็นคนในชุมชนของเราถือว่าเป็นหมู่บ้านเราเนี่ยเป็นหมู่บ้านปลอดภัยหมู่บ้านสีเขียวทุกปีจะขอปันปอนทุกท่านจะมีแต่ความสุขความเจริญทำงานในท่าที่การงานขอให้มีแต่อายุวรรณะสุขะพละเจริญยิ่งขึ้นไปเจริญพร
สาธุครับ เอาละครับพี่น้องครับเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับสถานติมีจิตทำบุญเดี๋ยวผมจะขึ้นหมายเลขบัญชีของวัดนี่นะครับผมโอนมาโดยตรงได้เลยหรือว่าใครอยากจะเข้ามาเยี่ยมเยียนวัดนะครับสามารถเข้ามาได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นหมายเลขบัญชีของตะวันให้ท้ายคลิปนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้บะหมี่เรียกขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบายครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ